ถามว่าพ่อ
มาไม้ไหนเนี่ย
ว่าแม่ อยากแท้ จริงนาน แสนช่างน่า
ร้อยยี่สิบเอ็ดคน
สงสาร เป็นน้ำเป็นน้ำมีคุณ ใครเราเท่าบิดอน มารดา เฝ้าเลี้ยงลูกมากว่า จะเติบโต
ย้อนความสักหน่อย อย่าเพิ่งรำคาญจะย้อนความเหมือนตอนที่พระ เรียกควาน นะจ๊ะนะลูกจ๋าเมื่อครั้งเจ้ายังอยู่ ในครัน มารดาก็เมื่อครั้งเจ้ายังอยู่ก็อยู่ในครัน มารดาแม่ประคับประคองมารักด้วยหัวใจ
ต่อไป จะกล่าวก็ถึงมะคราวตั้งครันนะพอเกินเจ็ดวันก็เริ่มตั้งฐาน มูทู
เปรียบเป็นน้ำล้างเนื้อก็มันมีเยื่อหุ้มอยู่ หนึ่งเดือนรึงดูเกิดเป็นสีแด
เป็นสีแดงคนนอคนคนขึ้นคืนนานนานวันนานคืนก่อนเลือดเริ่มแข็งนะ
ง ครบสองเดือนเลือดแม่สีแดงต้องเกิดเป็นปุ่มขึ้นห้าแห่งในรวมเป็นขาเป็นโค
ว่าสามเดือนผ่านครบประการสามสิบสองดิ้นรนอยากร้องแต่ยังไม่
น
ดังลานนะ
แข้งขาขุดคู่เรานอนอยู่ ในคันจนล่วงคืนล่วงวันถึงสี่เดือนเล
นางคุกเข่าเข้าไว้เอามือขวาซ้ายจับรกเหมือนวิ่งหนีฝนตก
ย
ในโพรงไม้เชยปากดูดสายรกไม่โกหก ลูกเลยบอกลูกลู ลูกเอ๋ยมันเป็นอย่างนี้ทุกคนละ
ได้สี่เดือนเอ้ย พอได้สี่เดือนดูเหมือนจะนานแม่ก็คอยนับวัน ไม่เคยจะเว้น
เกิดมาเป็นวันก็นับแต่มีเวรนะลำบากอยากเย็นนะทุกชั่วโมงยาม
เดื อนที่ห้ามา ใหม่ๆท้องแม่เริ่มใหญ่ ใครๆนะเขาก็ถาม
ว่าจะคลอดเมื่อไรถามไทยไปตามหน้าที่รู้จักนามเริ่มถามทักทาย
พอคล้อยเคลื่อนเดือนที่หก เนี่ยเด็กทารกนี่ก็เริ่มเคลื่อนไหว
เอานอทั้งดินทั้งดานทุกวัน ไม่ไหว แม่ไม่ สบายท้องใส ระบม
เจ็ดเดือนมาผ่านกับแม่อาการพิกลเจ้าเด็กเล็กดิ้นรนกันเสียจนเอื้อมเรื่องอา
ถึงกับเป็นลมก็แม่ลมพลังวิ่งเวียนมืดหน้าก็ใช้ยา ประจำ
รักษาของคอยป้องกันแม่กลัวว่าลูกในครรภ์ของแม่ จะช้ำ
อนอจะเดินก็ดูในอยู่เป็น ประจำนะไม่ให้ทรำกลัวลูกวายชนนะพอได้แปดเดือนกุ๊ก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 นี่พอได้แปดเดือนนะก่อนเคลื่อนพ่อคุณนะคุณพ่อวายวุ่นชุลมุน ใหญ่โต
เก็บยุกเก็บยาเก็บเอามามาขอต้องซื้อเหล้าใส่โหล มาดองเอาไว้เป็นยา
ยาเลือดมากและยาแก้สันนิบาตยาลมยานัดพ่อ ก็หามา
ยาเขียวยาขาวนะเก็บตามตำราตากแดดแล้วนาก็ตำเป็นผงเอาไว้ก
คิอยนึกวันเกรงว่าคราน
น
ของตัวแม่จะคลอดทูลหัวนั่งให้กลัวไปสินะ
กลัวอันตรายวอดวายชีวิตทั้งยุกยาก็ที่จึงกินมาก่อนก็ไม่ค่อยม
เมื่อถึงยามคลอดเด็กตอดปวดเตือนครบวัน
ี
จะเคลื่อนไอ้แสนยากเข็
เจ็บปวดท้องน้อยนึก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 
ญ
เจ็บปวดท้องน้อยก็ตั้งแต่เช้า ยันเย็นละเป็นวักเป็นเวรช่างวิ่งวกวิ่งวน
บอกญาติพี่น้อง
ใส่พี่น้องเยอะ
ที่เกี่ยวดองมาดูบอกยาบอกปู่บอกพี่บอกน้องงา
ตายายทั้งรวมญาติพากัน ไม่ยนนะพี่น้องทุกคนมาช่วยกันนะประคอง
ช่วยกันบีบกันนวดหรือก็ปวดไม่เบาดูมันปวดเข้าเหมือนมีเหตุขัดข้อง
บอกพี่ยาวพี่เรือนนะ ว่าอย่ามาเยือน น่าแลมอง
ให้ลูกแม่คลอดครองครอง
บนบานสันเก่า
เถิ ดนะ พอคุณเอ่ยพอได้เก้าเดือน แม่ แม่ดำปวดเตือนบ่อยๆ
แม่ ปวดท้อง ของน้อย แม่ปวดท้องปวดที
แม่ปวดทั่วร่างกาย แม่ปวดได้ ปวดดี
จะคลอดหรือไม่คลอดคืนนี้ แน่
แรงชักไม่มี แล้วโยม เอ่ย
ครึ่งครึ่ง